สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกนะครับหวยคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับโอ้นะครับเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่ จับ3ตัวไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับฮานอย VIP เนาะเข้า3ตัวนะครับให้ไป170ออกมา710นะครับใครจับไปก็ยินดีด้วยนะครับเรามาดูผลนอยกันเลยนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษครับออก300นะครับ82เฉียดนะครับเนาะ หลักหน่วย0มาแล้วนะครับแต่ดันไปออกเป็น00ซะงั้นนะครับไม่ออก8070นะครับ ก็ให้ไป83นะครับมา82นะครับฝากไว้ก่อนนะครับเนาะ ส่วนฮานอย ธรรมดานะครับก็ พิเศษนี่ผมเน้นให้7เนาะไม่มานะครับมา8นะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ส่วนธรรมดานะครับก็219นะครับ63ก็เลขมันกลับหัวนะครับเนาะ93มาเป็น63นะครับแล้วก็ เน้น9อยู่ครับเน้น9นะครับฟัน9รูด9ตัวเดียวเนาะจับไป90มา9119ใช่งั้นนะครับเนาะ นะครับเฉียดไป2หน่อยเลยนะครับส่วน VIP นะครับ VIP ออก71082นะครับ VIP นะครับก็มา3ตัวนะครับ3ตัวนะครับใครจับไปก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับหาโอกาสยากนะครับก็จะมาแบบนี้นะครับเนาะ3ตัวมันก็ยากอยู่นะครับ2ตัวนี่มันก็ยังพอมีโอกาสนะครับ3ตัวนี่ก็เลขเป็นพันนะครับเลขเป็นพันตัวนะครับเนาะ2ตัวเลข100ตัวนะครับก็ คัดให้น้อยที่สุดนะครับเท่าที่จะน้อยได้วันนี้มาดูกันนะครับสำหรับในวันที่26นะครับมาดูกันนะครับ25ก็พลาดไปนี่แหละครับก็จะมีเข้ามีหลุดนะครับก็ ไม่ได้การันตีนะครับว่าวันที่26ว่าจะเข้าหรือเปล่าอาจจะหลุดก็ได้นะครับเนาะแต่ก็ขอให้มานะครับขอให้มานะครับในวันที่26นี้นะครับยิ่งมา3น้อยได้ก็เลยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับก็สำหรับในฮานอยพิเศษนะครับวันนี้นะครับเน้นตรงๆมาเลยนะครับลองสักวันครับไม่ต้องไปกลับนะครับนี่เอาตัวตรงๆไปเลยนะครับสำหรับในฮานอยพิเศษปาร์ตขึ้นสิมั่นใจแท้ นะครับท่านไหนก็อยากจะกลับก็ได้นะครับแต่ ลองดูสักวันนะครับถ้ามีดวงจริงนะครับก็ซื้อยังไงก็ถูกเนาะที่ผมบอกไว้นะครับคนจะถูกนะครับวันนี้ฮานอยพิเศษก็จะเป็นในเด่น3นะครับ แล้วก็เด่น2นะครับ เด่น3เด่น2เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวไปในที่ในเด่น3นะครับเด่น3รูด3วิ่ง3เนี่ยครับแลนหันนะครับ นะครับ ใครสายวิ่งเนี่ยครับก็จัดไปนะครับสำหรับตัวเจาะเน้นตรงๆไปเลยครับวันนี้ไม่ต้องกลับนะครับวันนี้ไม่ต้องกลับนะครับก็ไปไหนดีทำไมไม่ต้องกลับนะครับเนาะครับก็จะเป็น30 39 35 แล้วก็37 20 29 25แล้วก็28นะครับ ต้องกันไว้ด้วยนะครับถ้าไม่กลับวันนี้นะครับตัวกันก็จะเป็น38นะครับ แล้วก็27นะครับ นี่นะครับ ตรงๆไปเลยครับอย่าไปกลับอย่าไปกลับทันเลขมันสิถึกจังไหนก็ถึกนะครับลองดูแต่ถ้าท่านไหนบอกโอ้ครับเผื่อไว้นะครับไม่อย่างก็ไอซื้อเลขไม่กลับตับแตกนะครับเนาะ <laughs> ก็ลองดูครับวันนี้นะครับส่วน3ตัวก็จะมี530 528แล้วก็537นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับถ้าท่านไหนชอบก็จับไปเลยนะครับซึ่งผมจับไปแล้วทีแรกนะครับผมตัดออกนะครับ ก็จะเป็น31นะครับ31แล้วก็21เนาะซึ่งผมตัดออกไปนะครับท่านไหนชอบเลข1งวดนี้ก็จับไป21 31ก็ว่ากันไปนะครับเนาะพิเศษผ่านไปถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับต่อไปเป็นฮานอยธรรมดานะครับฮานอยธรรมดา นะครับตัวเด่นมาแล้วนะครับเนาะตัวเด่นมาแล้วนะครับก็ ตัวเด่นมันก็พอจะได้อยู่ทุกวันนะครับเนาะวันก่อนหลุดไปนะครับ ตัวเด่นมันก็พอได้อยู่ในงวดที่แล้ววันนี้นะครับงวดนี้ก็จะเป็นในเด่น4นะครับแล้วก็เด่น5เด่น4เด่น5เน้นรูดฟันวิ่งตัวเดียวเน้นไปในที่ในเด่น4นะครับเด่น4วิ่ง4รูด4นี่ครับ จับคู่8คู่นะครับ ก็จะเป็น47 40 42 49 57 50 58แล้วก็59นะครับผม ส่วนตัวกันก็จะเป็น43นะครับแล้วก็53นะครับ ส่วน3ตัวจะมี547 540แล้วก็542นะครับผมจบไปแล้ว2นอยถ้าถูกใจอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อใครกดไลค์วันนี้ก็ขอให้โชคดีใครยังไม่กด กดสิครับ กดทีเดียวนะครับอย่าไปกด2เทื่อนะครับเนาะกด2ครั้งเดี๋ยวมันยกเลิกนะครับกดครั้งเดียวก็พอต่อไปเป็นนอย VIP นะครับเมื่อวานนี้มา3ตัวนะครับก็ใครจับไปก็ยินดีด้วยนะครับเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้จับก็นี่แหละลองดูในงวดวันที่26นะครับลองจับ3ตัวติดไว้ด้วยก็ดีนะครับไม่ต้องไปจับเยอะนะครับ VIP ในวันนี้วันที่26ก็จะมีเด่น5นะครับแล้วก็เด่น6เน้นลวดฟันวิ่งตัวเดียวเน้นไปในที่ในเด่น5นะครับเด่น5ลูด5วิ่ง5นะครับ VIP จับคู่8คู่ก็จะมี58 57 59แล้วก็51 68 67 69แล้วก็61นะครับก็จะเป็น8คู่ที่ให้เน้นนะครับส่วนตัวกันเนาะตัวกันก็จะเป็น52นะครับแล้วก็62ส่วน3ตัวจะมี268 26 257แล้วก็251นะครับนี่แหละครับจบไปแล้วทั้ง3นอยนะครับหวังว่าจะโชคดีหวังว่าจะถูกหวยนะครับในวันที่26นี้เป็นวันศุกร์จะสิ้นเดือนแล้วนะครับจะสิ้นเดือนแล้วนะครับก็สำหรับหวยไทยลงให้แล้วนะครับชุดล่างนะครับล่างนะครับผมคิดว่าตัวนี้แหละนะครับสำหรับหวยไทยเนาะดูได้ในที่ช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับน่าจะได้ดูคลิปกันแล้วแหละนะครับลงวันพฤหัสนะครับลงก่อนหวยออกประมาณ 5-6 วันนี่แหละนะครับเนาะจะได้มีเวลาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับถ้าในคลิปนี้มีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับหากวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับเนาะ นะครับก็ใครโชคดีแล้วอย่าลืมนำเงินที่โชคดีนะครับไปทำบุญนะครับต่อดวงเสริมดวงเสริมบุญของท่านเองนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับพิเศษในวันนี้ฮานอยพิเศษวันนี้ซื้อตรงๆไปเลยนะครับไม่ต้องไปกลับเลย นะครับผมคิดว่า ถ้ามันจะถูกซื้อยังไงก็ถูกนะครับไม่ต้องไปกลับนะครับเนาะแต่นอยอื่นก็กลับไปด้วยก็ดีนะครับเนาะแต่นอยพิเศษวันนี้มั่นใจนะครับตรงๆไปเลยนะครับแต่เผื่อท่านไหน อาจจะนะครับยานบ่กลับตับแตกนะครับลองกลับก็ได้นะครับก็ตามสะดวกนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับผม